นี่ครับอยู่กับช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายนี่ ต้นเกลืออันนี้นะวัด น้ำท่วมหมดแล้วน้ำผม ดู มีทางเข้าน้ำนะ น่าตีบิดมากเลย ลืม เอาบิดมานะน่าตีมาก ดู ดูนะครับ ทางเข้านะครับดูกับน้ำอบปู นี่เนี่ยนะเขากับ ฝนก็จะมาอีกดู ตรงนี้ลึกนะครับเธอ บอสระวังนะตรงนี้ลึก ดู ผมสูงร้อย หกสิบ ดู <laughs> เห็นหัวเข่าผมแล้วทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนูขนำนะน้ำท่วมนะทุกคน ก็ขนำกับบ้านผมก็ประมาณ สี่ห้ากิโล ได้นะขี่รถมาพารถพ่วงมานะทุก แม่แกบแล้วก็พ่อเออแล้วก็แม่นะครับแล้วก็ น้องนะครับ เดี๋ยวรอผมก็มาแล้ววันก่อนมาตีบิด แต่ก็ไม่ได้ปลานะครับลูกปลาผมหายตรงนั้นนะไอ้ตูนมันทำครับน้องตูนทำ เนี่ย
ผมชื่อแจ็คแปคโฮอยากจะโดนอยาก
นี่นะครับ นี่ นี่เป็นคูนะครับตรงนี้ไม่มีคูนะครับ ดูครับนี่ ต้นไม้อยู่ในนี้หมดเลย หญ้าขึ้น ว่าปลามันจะอยู่ในนี้บ้าง นี่ นะครับดูผักบุ้งครับ จบเลยครับทุกคนน้ำท่วมหมดเลย นี่ นั่นก็น้องก็มาด้วย อ่ะกดไลค์กดไลค์เมื่อกี้
หนึ่ง
อะไร
ได้หนึ่งชั่วโมง
อุ้ยอุ้ยทุกคน เดี๋ยวพอน้ำแห้งก็เอารถไถนะครับ มา ลากนะครับมาลากผักบุ้ง ในคูนะครับ นี่ นี่มาลากผักบุ้งในนี้ ดู แล้วก็ถ่ายรูปให้แม่ดูนะครับ นี่ครับก็ นาของผมนะครับเดี๋ยวเห็นไหมวะไม่ ไม่เห็นนั่นนะเป็นนานะครับสองสี่ไร่นะครับเดี๋ยวปีไม่ใช่ปีหน้าเออก็ปีหน้านะครับเดี๋ยวผมมาตำนานี้ด้วยนะครับมาปั่น เพราะเป็นนาของผมนะครับแล้วก็ ลูกปลาผมหายที่ต้นไม้เออที่ต้นต้นปลานะ น้องตูนทำไม้นะไอ้ตูนไอ้ตูน เขี่ยเอ้ยทำไม้เลยแต่ว่าก็ มันแลกกับลูกกบของมันแล้วนะครับก็ ถือว่าเออได้ไม่เป็นไรลูกปลาน้ำน้ำนะครับมันทำไม โอ้โหนี่ครับ เนี่ยพอน้ำแห้งไม่รู้จะหาเจอไหมนะครับทุกคน เสี่ยงมากเลยเสี่ยงที่จะ มันแทงล้อรถแล้วก็มันแทง คนนะครับเสี่ยงมากนะครับ น่ากลัวมากครับเผื่อเวลาเราไปไถนะเราไม่รู้ครับ เพราะมันคมมากๆเลยบางทีก็พารถเครื่องมาวิ่งนี่โดนมากนะ เป็นมันเสียงมากนะ ก็ เดี๋ยว น้าแม่ก็ลองหาดูนะ ก็นี่ครับอย่าแก้อย่าแก้ นี่ครับก็กระนำผม จะประมาณนี้รอโซฟาขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ อ่า แคร่นะครับแคร่ หรือเตียงนะครับขึ้นมัดไว้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยถ่าย ต่อที่นำที่กระนำนะครับผมขอถ่ายรูปให้แม่ก่อนนะครับโอเคครับ เมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนู้นครับไหน กล้องมันไม่สว่างเลยนี่ครับตรงนั้นนะครับ ก็ผมเดินมาถ่ายรูปให้ครูของแม่นะครับแล้วก็ครูของแม่เกี่ยวก็ถ่ายรูปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาส่งรูปไปให้แม่นะแม่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะขี้เกียจให้แม่มาเปียกนะ ไปครับ เล่นน้ำไหมไปเล่นน้ำไปนะเนาะ เล่นน้ำค่ะตรงนี้มันคันครับ อันแกเรือละเออแกเรือละไหม
โอเคดิ
เอออยากแก ก็จะประมาณนี้ครับน้ำเต็มหมดเลยครับ ขอคาดว่า เดี๋ยวประมาณสัก ไม่กี่วันก็น่าจะเต็มมากกว่านี้ครับเพราะดูว่าฝนเริ่มมาอีกแล้วทุกคน เห็นไหมมืดหมดเลยว้าว สุดยอด ก็น่าจะมากกว่านี้อีกนะครับแม่แกก็ไปตัดกล้วยครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายด้วยครับ ดูครับน้องเล่นน้ำแบบไม่ลึกนะครับตรงนี้ไม่ลึก นะครับก็แค่ หัวเข่านะครับ ไปเล่นตรงนู้นเรือเล่นตรงนี้
เล่นตรงนู้นก็ได้
นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอ้ยลึกจัด
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับโอเคครับ ทุ่งนา สบายมากดู โอเค คลิปก่อนครับ